หนาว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  สวัสดีนะคะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าโอไฮโอคือตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมออนเยโดโทโฮนะคะอยู่ที่ aizuwakamatsu หนาวมากเมื่อกี้ป้าเปิดประตูไปคือว่าตอนแรกนะคะมาเช็คอินเมื่อคืนนี้ใช่ไหมแล้วเราก็แบบเอ๊ะทำไมตรงแถวๆนี้มันไม่มีหิมะเพราะว่าที่แบบพื้นที่อะไรที่แบบหลังคาต้นไม้ไม่มีหิมะเลยแล้วก็บอกว่าเอ๊ะพยากรณ์ว่าหิมะจะตกหิมะก็ตกนะทำไมถึงไม่มีปรากฏว่าสัก 4-5 ทุ่มมันตก แบบว่าตกมาเรื่อยๆตกเบาๆเห็นเป็นฝอยจางๆแล้วก็ตกพอตีสามเอ้ยไม่ใช่ตีสองตีสองแม่มาดูอีกทีนึงมันก็เริ่มขาวแล้วอะแต่ก็ยังตกจางๆแต่ว่าเริ่มขาวจางๆพอเช้าตื่นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะตอนนี้นี่คือตกแรงมากเห็นมาฝอยคือฝอยใหญ่มากแล้วก็ รถอะไรอย่างเงี้ยเคลือบไปด้วยหิมะดูต้นไม้
เห็นรถเราไหมนี่รถเรา
รถเราคันไหนอะ
คันที่สองเนี่ยแถวแรกเลยเนี่ยคันที่สองเห็นไหม
โอ้จริงเหรอ ที่ถัดจากคันที่เขายกที่ปัดน้ำฝนขึ้นใช่ไหม
ใช่
โอ้ my god แล้วทำไมหิมะ
อ๋อเขามีเขาควรจะเอาที่ปัดฝนขึ้นด้วยเหรอเพราะอะไรปะ
ไม่รู้หลายคันเอาขึ้นนะ
อืม
หลายคันเอาขึ้นเราไม่เอาขึ้นแต่หลายคันก็ไม่เอาขึ้นแต่ส่วนมากเอาขึ้น
อ๋อเออ
เออใช่ ตอนนี้ดูแล้วมัน-3นะข้างนอกอ่ะ แต่ว่าไอ้-3ในแอปอ่ะ จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นอย่างเมื่อวานน่ะ
เพราะมีลมเข้ามาด้วย
-3 แต่ feel like -8 นะโอ้ดูดิวันนี้เห็นแล้วยังขนลุกดิลมมันพัดไอ้นี่เข้ามาใหญ่เลยอ่ะหิมะอ่ะ ดูซิมัน feel like เท่าไหร่ feel like -7 ตอนเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้านะคะเดี๋ยวพาไปดูข้าวเช้าสไตล์ญี่ปุ่น international ไปเมื่อคืนเนี่ยกินบุฟเฟ่ที่นี่อร่อยมากดูสิเช้านี้จะเป็นยังไงก็จะมีแบบของร้อนก็จะมีเป็นแบบคิตาคาตะราเมงซึ่งเป็นราเมงดังของแถวๆนี้นะ
อร่อยไหมครับเด็กจิ๋ว
ของเมืองคิตาคาตะ
อร่อยมากเลยค่ะจะหมดแล้ว
ก็จะให้เลือกว่าจะเอาเป็นซุปมิโซะหรือว่าซุป soy sauce ก็ได้แล้วก็จะมีพวกเบคอนมีไส้กรอกแค่นี้ที่เป็นฝรั่งอ้อมีออมเล็ตด้วย
ที่เขาจะไม่มีไข่ดาวใช่ไหม
เขามีแต่ออมเล็ตกับไข่คน แล้วก็เขาจะมีอาหารญี่ปุ่นแหละมันจะมีเป็นปลาปลาเอามาด้วยปลาตัวเล็กกับปลาแซลมอนก็มีนะแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้จักเราก็ไม่เอามานะอันนี้ก็มีสลัดมีอะไรอย่างเงี้ยขนมปังพวกขนมปังนี่ปิ้งได้ครัวซองปลาก็ปิ้งมา
ดูแยมนี่แยมน่ากินมาก
ป้าบอกว่าแยมน่ากินมากเลยมันเป็นแยมเหมือน homemade ใช่ไหม
อืม
แล้วก็แม่เห็นแล้วขนมเบเกอรี่ก็หลากหลายนะเนี่ยก็หยิบมาแล้วก็มีที่สำคัญนี่น้องพริมแม่ว่าอันนี้มันเป็นวาราบิโมจิแน่เลย ลองชิมดูไหม อันเนี้ยเป็นผงคินาโกะไง
แต่ยังไม่สำคัญหรอกสำคัญคือถ้วยนี้ต่างหากครับมุน
หนูไม่คุยกับป้าแล้ว
ถ้วยนี้
คือถ้วยเนี้ยมันเป็นเนื้อม้าคือเขาเขียนว่า horse อะไร tender อะไรไม่รู้อะแล้วป๊าก็บอกว่าแม่ทำไมเขาเขียนว่า horse ก็มันเป็นเนื้อม้าแถวๆเนี้ยเขากินเนื้อม้ากัน จริงๆดูรีวิวมาเขามีเนื้อม้าแล้วพิมพ์ก็ไม่อยากให้ป๊าตักมาเพราะมันเป็นม้า
ป้าตักมาชิ้นหนึ่ง ก็เขากินกันเราก็ลองชิมดู
จะชิม พิมพ์บอกว่าจะกินแล้วพิมพ์เศร้าใหญ่เลยอย่าไปกินม้า
อืม
<laughs> ดูไหมดูไหม เนี่ย เนื้อม้าจริงๆคนแถวนี้กินเนื้อม้า
เฮ้ย หน้าตามันก็เหมือนเนื้อทั่วไปแต่ว่ามันก็น่ากลัว
เหมือนเนื้อทั่วไป ถ้าไม่บอกว่าเป็นเนื้อม้าหนูก็ไม่รู้หรอกเดี๋ยวให้ป๊าชิมว่าเป็นยังไงนะ
เด็กจิ๋วรักพันท้าดีกว่ากินไหมเนื้อม้า
ไม่เอาไม่กิน
ไม่กินเด็ดขาดพิมพ์ก็ไม่กินหรอกก็สงสารมัน
ให้ 10,000 ให้ iPhone 14
ไม่เอาให้1 ล้านก็ไม่เอา
ไม่กิน
iPhone ใหม่เลยแลกกับเนื้อม้า
ไม่เอา ขอน้ำเปล่านะคะ
<laughs> นี่เขามีนี่ให้ด้วยอ่ะน้ำเปล่านี่อ่ะเอามาของแม่ไป นี่ชาเขียวเย็น
จริงเหรอ
จะชิมแล้วนะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชาเขียว
ไม่เป็นไร
มันเป็นแบบน้ำผักผลไม้แอปน้ำแอปเปิ้ล <laughs> กินไปแล้วตกใจ
แม่บัว
มันผิดคาดไง
ไม่หนูจำได้ตอนนั้นที่แม่ยืนอยู่แม่บอกเฮ้ยเขามีน้ำชาเขียวให้ด้วย
ไม่ใช่มันเป็นน้ำผักผลไม้อ่ะ
จริงเหรอ
อันนี้มันเหมือนไม่ใช่วาราบิโมจิมันเป็นแบบข้างนอกแข็งๆแล้วข้างในเหมือนจะนุ่มๆแล้วมันร้อนๆนะคะ
ลองกินดูสิ
เขานุ่มเลยเพราะเขาบอกว่า rice cake ก็คือโมจินั่นแหละเขาปั้นสดตรงนั้นเลยนะมันเขาปั้นเขาแบบหยิบมาจากหม้อใช่ป่ะแล้วก็ปั้นเลยอ่ะ
อืม
อร่อยไหมใช่วาราบิป่ะ
มันก็คือวาราบิโมจินั่นแหละค่ะแต่ว่าเป็นแบบว่าอันที่กรอบนอกนุ่มใน
ใช่เพราะว่า กรอบนอกนุ่มในเพราะว่ามันมีผงคินาโกะโรยเนี่ยผงถั่วใช่ไหมก็น่าจะเป็น
สรุปป้าไม่กล้ากินเนื้อมานะคะโหตักมาแต่ก็ไม่กล้ากิน
ทำใจไม่ได้
จะมาบอกว่าหมอนที่นี่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนมันจะเป็นแบบเป็นอย่างเงี้ยแม่บอกว่านอนแล้วปวดแต่หนูก็นอนสบายนะคะ
เม็ดอะไรอ่ะหนูว่าเป็นเม็ดอะไรเม็ดถั่วเหรอ
เม็ดถั่ว
เม็ดถั่วเม็ดถั่ว
เหมือนแบบว่าที่มันอยู่ในถุงที่เอาไว้โยนนะคะ
bean bag ข้างนอกนะคะมันเป็นแบบว่าพายุหิมะ
พายุหิมะเลยค่ะ
ไม่มันคือมันตกหนักมากอ่ะแล้วมันก็พัด
สุดยอดเลย
ก็ต้องแต่งตัวให้แน่นหนานะกี่ชั้น มี Heattech แล้วก็มีอันนี้แล้วก็นี้
หนึ่ง สองสามสี่
อู้-3 feel like -7แต่รู้สึกเหมือน-7
ฟิลไลท์คืออะไรคะ
feel like เพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วอ่ะอุณหภูมิมัน-3แต่ว่าเราจะรู้สึกว่ามันมากกว่านั้นนี่ไงนี่ไง
เพราะมันมีลมมาด้วย
ใช่ เขามีอุปกรณ์ในการขูดให้
อ๋อโอเค
แล้วก็ยิ้ม
ไปจิ๋วจัดไป
เฮ้ยแต่ว่าออกมาแล้วก็ไม่ได้แบบหรือเป็นเพราะว่าเราอุปกรณ์ดี
เราแต่งตัวดีไงอาจิ๋วไปหยิบไปคนละอัน
ปะ
ถุงมือด้วยถุงมือ
ถุงมือมันอยู่ในรถ
โอ้ยดูสภาพรถสิ
โอ้ยสุดยอดเขาไปกินแล้วนะ สุดยอด
สภาพรถเราดู
ถ่ายรูปกันค่ะถ่ายรูปกัน
คือกระจกข้างเรายังดีมันตั้งตรงอ่ะดูรถคันนี้ <laughs> ดูแม่เห็นรถคันนี้ไหม
คันนี้หนักกว่าเราอ่ะ
หนักมาก
โดนเคลือบแบบสุดฤทธิ์อ่ะ
อ๋อมันไม่เหมือนเมื่อวานแคมบนมันฟูอ่ะ
เมื่อวานหิมะมันเป็นน้ำแข็งอันนี้มันฟูขูดง่ายใช่ป่ะ
อืม
ขูดง่าย
ถ้าเกิดว่าเป็นขนแบบว่าที่มันฟูๆนุ่มๆอย่างเงี้ยใช้ด้านแปรงดีกว่าค่ะ
ค่ะหลังคาด้วยค่ะหลังคา
หมายถึงว่าหิมะฟูนุ่มใช้แปรงดีกว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าตรงยางน่าจะเป็นหิมะที่เหมือนเมื่อวานอะที่มันเป็นน้ำแข็งหน่อย
เนี่ยถ้าติดๆแบบเนี้ยต้องใช้อันเนี้ยค่ะ
อ๋อ เออ ลบสิลบแล้วป้าเขาแกล้งดู <laughs> ป้าเขาแกล้ง
อย่างนั้นมันเลอะ
ว้ายขี้ดินขี้ดินเขาจะขุดหนูก็ขุดข้างบนไปใส่เขาบ้างสิ แต่ระวังเลอะคุณลุงนี่นะไม่ถึงอีก อ่ะนั่น แกล้งกันแกล้งกัน <laughs> ว้ายเลอะแม่เลอะแม่ หูข้างบนเลอะไอ้ข้างบนเยอะมากอ่ะเยอะมากๆอ่ะแต่แม่เตี้ยนะมองเห็นไหมว่ามันเยอะมาก อุ้ยตายแล้วปะ
เย็นมือมากเลยดูดิมือแดงดูมือแดงโดนกัด
ดูสภาพดิ ไม่แล้วทำไมถึงไม่ใส่ถุงมือในเมื่อตัวเองก็มีอ่ะอยู่ไหน
มันไม่ถนัด
ขนาดก็ใส่ไปเถอะแล้วมาอีกข้างใส่ได้ แล้วรถน้ำแข็งมันเกาะถุงมือหมดเลยดูดิ เนี่ย แต่เสื้ออูนี่มือแข็งเหมือนกันอะ
โอ้มันเย็นแบบนี้มากเลยเหมือนแบบตายไปเลยอ่ะ
-7อะ
เหมือนกัน
เราว่า-10อะไม่ใช่-7แล้วตอนเนี้ยหนาวมาก
โอ้ยมันใส่ไม่ได้เลยมัน
คือเนี่ยนะถ้าไม่มี Heattech เราไม่ใส่แจ็คเก็ตแบบกันลมแล้วคือไอ้แจ็คเก็ตเนี่ยมันจะมีไอ้เงินข้างในอ่ะเหมือนมันกันหนาวโดยเฉพาะอ่ะไม่งั้นอยู่ไม่รอดนะคือตอนนี้เรารู้สึกสบายมากนอกจากมือที่เย็นอ่ะคือเราโอเคเลยในร่างกายยกเว้นหน้ากับมือที่มันอยู่นอกผ้า
นี่มันแจ็คเก็ตฟ้าเป็นเงี้ย
นอกนั้นโอเคหมดเลยอ่ะ
มือมันชาไม่ไหวแล้วอะค่ะ
เข้าไปข้างในได้ลูกป่ะเดี๋ยวไม่สบายคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราแต่งตัวพร้อมนะน้องพี่ไอ้นี่วางไว้ตรงนี้ลูกนะแม่ไปเก็บ ถ้าเราแต่งตัวพร้อมอ่ะมันจะโอเคใช่ไหมป้า
ใช่ทำงี้ไปไม่พร้อมเลย
นั่นน่ะสิแต่แม่พร้อมแล้ว
ยังไม่ได้ชุดเลย ตอนนี้มือมันใช้การไม่ได้ทำไงดี
<laughs> เอาทำความอบอุ่นก่อนไปเอาถุงอุ่น บีบบีบบีบก่อนปะ
ใช้การไม่ได้
โอ้นี่คือทางลงจากโรงแรมเรานะคะถนนที่ลงจากโรงแรมเรา ขาวไปหมดแล้วหิมะวันนี้มันไม่เหมือนวันก่อนเนอะหิมะวันนี้มันนี่ไงคนนี้ก็ขูดอยู่นี่ขูดอยู่เห็นไหมมันจะฟูฟู นุ่มๆแล้วก็แบบติดตามตัวแล้วมันเหมือนมันไม่ละลายนะใช่ป่ะ
เดี๋ยวมันติดแล้วมัน
เนี่ยมันเข้ามาติดในรถมันยังไม่ละลายเลยตรงนี้ดูดิที่พื้นเนี่ย
สิคะ
ไม่เปียกเป็นน้ำอ่ะมันไม่เปียก
มันไม่ละลาย เมื่อวานมันจะเปียกๆแฉะๆเลยใช่ป่ะ
ใช่อันนี้มันเหมือน
อันนี้มันจะเหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่คงอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ
เมื่อกี้เราเอามือถือไว้ก็ถือไว้ได้นานๆเลยนะ ไม่ละลาย โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวดูเส้นทางรถไฟสาย เขาเรียกว่าอะไรเป็นสะพานที่รถไฟสายทาดามิไลน์ผ่านนะ แต่ว่าเราไปไม่ทันรถไฟนะ เพราะว่ารถไฟมันมา9โมงแล้วตอนนี้9 โมง
มัวแต่ขูดกระจกอยู่
มัวแต่ขุดกระจก ไม่เป็นไร ดูแต่วิวไปก่อนละกันเฮ้ยเมืองกลายเป็นแบบขาวไปทั้งเมืองแบบอารมณ์ไม่เหมือนเมื่อวานเนอะเมื่อวานเราเข้ามาเมืองเนี้ย มันก็พื้นดำๆอึมครึมอึมครึมดำๆดำๆใช่ไหม
ไม่มีหิมะเลย
ไม่มีหิมะเลยแล้วก็แบบ
ดูคืนเดียวดิ
คืนเดียวคืนเดียวเท่านั้นมันตกประมาณแบบ4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มเนาะ
อืม
แล้วเราก็แบบเอ๊ะอุ๊ยอันนี้ตรงนี้สวยตรงนี้สวยวัดเลยไม่รู้ เราก็บอกว่าเอ้ยทำไมเมืองนี้มันไม่ขาวๆเหมือนที่เราเคยเห็นในรีวิว
ขาวพอใจยังล่ะตอนนี้
ในรีวิวมันต้องขาวๆหิมะหิมะ aizuwakamatsu นะปรากฏว่า <laughs> ขาวมากเลย
แล้วถนนที่นี่ไม่มีทำความร้อนเลยฮะขาวจั๊วเลย
มันไม่มีฮีเตอร์เหรอทำไมมันขาวไปหมดเลยใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน ดูดิรถแต่ละคันที่จอดไว้ <laughs> กลายเป็นรถโปะครีมเนาะน่ารักน่ารักเลยอะแล้วรถประเทศนี้เขาจะกลมๆน่ารักน่ารักเนาะ
อืม
แล้วพอมีหิมะข้างบนมันจะน่ารักมากเลยอะ
รถตัวแค่นี้เขาไม่มีซีดานนะ
ไม่สังเกตไม่ค่อยมีซีดานใช่ไหม
ซีดานแบบ ตูดแบบซีดานไม่มี
แบบทรงซีดานอะจะเป็นทรง
จะเป็นแบบตู้ตู้
ตู้ตู้ทรงแฮชแบ็ก
อืม
ทรงแวนอะไรแบบเนี้ยเนาะ
ทำไมพูดปุ๊บก็ขับผ่านไปเลยค่ะ
ใคร
รถแบบซีดาน
เอาจริงเหรอ <laughs> ยังไม่เจอเลยถ้าหนูเห็นคล้ายๆแบบนั้นน่ะจะเป็นแฮชแบ็กซะส่วนใหญ่อุ๊ยตายแล้วค่ะหิมะเกล็ดใหญ่มากแล้วมันเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีจะเป็นแฮชแบ็กลูก
อุ้ยพิมพ์ทำอะไรเดี๋ยวมันเข้ามาในรถ
เฮ้ยเข้ามาทำไม
เข้ามาเต็มเลย เปิดกระจกทำไมเนี่ยในเมืองเมื่อกี้ผ่านมามีร้านขายข้าวร้านขายข้าวอะไรนะเทนยะเหรอใช่ไหมแล้วก็จะมีมอสเบอร์เกอร์มีอะไรอย่างนี้แล้วที่สำคัญมีร้านในนี้ซื้อทายาปะซื้อทายาเมื่อก่อนเราไปเช่าวิดีโอใช่ป่ะที่เมืองไทยอ่ะ
อืม
แต่ที่เนี่ยเขายังมีอยู่เยอะเลยไม่รู้เขาไปทำอะไรนี่แมคโดนัลล์แมคโดนัลล์ มีแมคโดนัลล์ด้วยมี KFC ด้วยใช่
มี KFC ใช่ไหม มี Starbucks
สตาร์บัคมีเยอะเลย
แล้วก็
มีเซเว่น <laughs> เซเว่นมีอยู่แล้ว
ที่แปลกใจมีเดนนี่ด้วยนะ
เดนนี่เจอที่เมื่อวานเนาะที่แถวแถวที่พักเมื่อวาน
เดนนี่คืออะไรคะ
ร้านอาหารที่อเมริกามันเป็นแบบเหมือนแบบร้านแบบร้านอาหารฝรั่งใช่ไหม